22 มิถุนายน 2567 ครับ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ทั้ง 12 สวนนี้ด้วยนะครับ ที่ท่านได้ตัดสินใจเอาเงินของท่านมาลงทุน เอาเงินพันมาแลกเงินแสน ลงทุนกับสวนยางของท่านเอง ลงทุนกับตู้ ATM เพื่อที่จะให้ตู้ ATM ของท่านผลิตจากเงินพันกลายเป็นเงินหมื่น กลายเป็นเงินแสน ท่านคิดถูกแล้วครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้ จะมีผู้โชคดีที่ไหนบ้างนะครับ ก็มีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับ ชุดที่หนึ่งครับ ชุดนี้จะไปที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย คนนี้คนเก่าครับ ชุดที่สองครับ อันนี้เป็นช่องทางสั่งทาง TikTok นะครับ อันนี้เป็นทาง TikTok นะครับ ชื่ออะไรนี่ตัวเล็กครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้นะครับ ต่อมาชุดที่สามครับ ชุดนี้จะไปที่อำเภอ ดอยหลวงจังหวัดเชียงราย ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดที่สี่ครับ ชุดนี้จะไปที่อำเภอบึงโขงหลงบึงกาฬยินดีด้วยนะครับ ชุดที่ห้าครับ คนนี้คนเก่าครับที่มัทุรสนะครับ คนนี้จะไปที่จังหวัดเลยยินดีด้วยนะครับ ต่อมาชุดนี้ครับจะไปที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครยินดีด้วยนะครับ ชุดนี้ครับจะไปที่อำเภอ วังสะพุงจังหวัดเลย ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดนี้จะไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอคอนสารยินดีด้วยนะครับ ชุดนี้ครับจะไปที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดนี้ครับจะไปที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดนี้จะไปที่อำเภอคอนสารชัยภูมิเหมือนกันครับ ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับตัวนี้จะไปที่ตำบลโซ่อำเภอโซ่จังหวัดบึงกาฬ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทั้ง 12 สวนนี้ด้วยนะครับ ที่ท่านได้ตัดสินใจลงทุนกับสิ่งที่มันจะสร้างเงินสร้างทอง สร้างความมั่นคง สร้างความยั่งยืนให้กับท่านเอง ขอบคุณที่ไว้วางใจอาจารย์กัณหาให้เป็นที่ปรึกษานะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ได้รับปุ๋ยไปแล้ว ท่านไม่เข้าใจอะไร ให้ท่านโทรหาอาจารย์กัณหาได้ ทันทีและตลอดเวลาเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ